เพื่อนๆนะครับมาเริ่มต้นเข้าสู่สภาวะ Flow นะครับหรือว่าสภาวะลื่นไหลนะครับเดี๋ยวอ่านหัวข้อนะครับแรงจูงใจให้ฟังนะครับคุณจะได้เรียนรู้วิธีกระตุ้นนะครับสภาวะลื่นไหลให้ได้ดั่งใจนึกนะครับเราจะมาสำรวจนะครับแต่ละขั้นตอนไปด้วยกันทีละก้าวนะครับและเมื่อถึงตอนโบนัสพิเศษแล้วคุณก็จะมีทุกเครื่องมือนะครับที่คุณจำเป็นต้องใช้ในการกระตุ้นสภาวะลื่นไหลได้ตามใจปรารถนานั่นเองนะครับเมื่อคุณอยู่ในสภาวะลื่นไหลแล้วคุณจะทำงานออกมาได้อย่างสร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพที่สุดและยังได้สัมผัสกับสมรรถภาพที่สูงที่สุดของตัวคุณเองด้วยถ้าพร้อมแล้วก็มาดำดิ่งไปกันเลยนะจ๊ะนี่ก็เป็นหนังสือนะครับเกี่ยวกับสภาวะ Flow นะครับหรือว่าใครอยากเข้าสู่สภาวะลื่นไหลที่แบบสามารถควบคุมได้อะเออทุกคนพอมันพอมันมี Flow เนาะมันจะทำอะไรด้วยความแบบลื่นอะไรประมาณนี้นะครับข้างในก็ประมาณนี้ครับนี่เป็นหนังสือแปลต่างประเทศนะครับขึ้นชื่อเลยยิ่งหนังสือแปลนี่ทฤษฎีแน่นปักๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่ตะกร้าไว้ให้ครับ